สวัสดีนะครับ
เจ้า
ครับ เอ่อแม่ปวดหัวเข่าใช่ไหมไหนลองเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับ
เจ้า ตอนมันเมื่อก่อนมันปวดหนักปวดหนัก แล้วก็ตั้งหมอฉีดน้ำอันไขข้อเข้าไปก็เออดีดีขึ้นมา
ที่ปวดหนักๆนี่เป็นมาเมื่อใดกี่ปีแล้วครับ
ตอนอายุสามสิบสามสิบปลายนี่เจ็บหนักลุกมาได้เลย แล้วก็หายไป หายไปแล้วก็มาเจ็บเห็นแล้ว กี่ได้กี่ปีแล้วฮะ ก็มาหาหมอ
ก็
สองปี
ครับสองปี
เออประมาณสองปี
แปลว่าเจ็บเยอะๆมาสองปีเนาะ
เจ้าก็หมอฉีดให้
โอเค ตอนตอนแรกผมยังไม่ได้ฉีดผมให้ยาไปกินอย่างเดียว
ก็ดี เออนั่นมันก็ดีไปมันมาหายแต่นะมันถีบรถก็เจ็บอ่ะ
มันมันหายช่วงกินยาบดาย
เจ้า
นะครับ มันตอนนั้นนี่คือต้องกินยาบ่อยไหมอ่ะ
กินยาบ่อยเกือบจะทุกวันก็หมอว่ากินยานี่นักมันจะเป็นไตเมื่อก่อนทำลายไต
ครับ ครับ
แม่ก็กลัวเป็นโรคไตเพราะว่าแฟนก็เป็นไตอยู่แล้วทุกวันนี้มาฟอกไตแน่ๆ
ครับ อืม
เออ
ใช่ยาแก้ปวดต้องระวัง
แล้วเขาก็กลัวโอ้นั่นแม่ก็ไม่อยากจะกินยานัก
เออแล้วแล้ว
ต้องฉีดมานี่
ฉีดตัวไหนครับแม่
ก็กิน ที่หัวเข่าเนี่ย
ฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดเข้าคอ
น้ำไขข้อเทียมเอ
<laughs> น้ำข้อเทียมแล้วแค่แม่ก็หมูจับแล้วก็ทีนี้
อ เออ
ก็ดีมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวนี้ สี่ห้าวันก็กินยาเตื้องแล้วก็เตื้องก็
อ๋อ
ไปกินก็มี
ครับ
กินกินบ้างกินบ้าง
มันดียังไงบ้างครับแม่น้ำไขข้อเทียม
ก็มันดีมันมันมัน หัวเข่ามัน รู้สึกว่ามันแบบฝืดอ่ะ มันมันลื่น <laughs> มันงอภาพมันมันสบาย
อืมปั่นจักรยานได้ไหม
เจ้าปั่นจักรยานได้สบายเมื่อก่อนนี่ไม่ได้เลยถ้าตอนงอมันเจ็บ
แล้วแล้วตอนเดินเดินอะไรนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้สบาย เดินเดี๋ยวนี้เดินได้สบาย
โอเค
แต่เมื่อก่อนนี่เดินก็เจ็บ
ครับ
เจ็บมากเลย
ครับอ่ะก็อันนี้เป็นน้ำไขข้อเทียมมันก็จะดีกว่าการฉีดสเตียรอยด์
จ้า
เพราะว่าสเตียรอยด์มันทำให้ผิวข้อมันเปื่อยเสื่อมเนาะแต่น้ำไขข้อเทียมมันจะเข้าไปบำรุงผิวข้อ
อ๋อ อืม
ลดอาการปวดลดการอักเสบ
จ้า
ส่วนใหญ่ก็จะให้มาฉีดซ้ำเนี่ยทุกๆหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยครับ
อื
จนกระทั่งอาการมันดีขึ้น
ม อ๋อจ้าจ้า
เนาะ โอเค